สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ มื้อนี้อูนำชัยกับออนำโชคก็มาตามแนวทางตัวเลขพ่อลึกลับยามมื้อเช้าเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ คนน้อยบ่มานำ เป็นไข้ แม่น บ่ไปโรงเรียนพร้อมครับ มื้อนี้ก็วันศีล ศีลใหญ่พร้อมนี่เนาะ ออนำโชค
ค่ะ
มื้อนี้วันจันทร์แม่นบ่
ค่ะ
วันจันทร์ โอ้ ออนำโชค เอฟซีบอกให้ตามเลขลาว ก็บ่ตามจักเทื่อ
ว้าย ตามอยู่ติล่ะ
ตามเป็นบางเทื่อเนาะครับ โดนๆ เทื่อหยอด ใกล้สิผ่านแล้วครับ ออนำโชค มีลูกพอดีครับผม บัตรสิออกนี่แหละ ห่างสิแล้วเลยแหละครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็เฮ็ดสิจั่งใดสิพาลูกเฮ็ดเด้เนาะ ถ่ายลูกไปลงยูทูบให้เอฟซี อัปเดตลงให้ทุกคนเบิ่งไปนำกันพร้อม นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า อยู่ท่งไฮ่ท่งนาป่ามันเหมือนเดิมแหละครับ มื้อนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพ่อลึกลับครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้เอฟซีทางช่องทุกท่านครับ บรรยากาศฟ้าครึมๆ เนาะ ออนำโชค
ค่ะ
แต่ละมื้อกะฟ้าครึมซุมื้อแหละครับ
ครึมซุมื้อ
บ้านห้วยยางบ่ตกครับ ถ้ามีออมนำโชค
ตกค่ะ
ถ้าอูนำชัยกลับบ้านไปปุ๊บ จั่งใดก็ตกครับ อยู่บ้านอูนำชัยบ่แล้ง
อยู่นี่ก็บ่แล้งค่ะ
ฝนบ่ค่อยตกครับ อยู่นี่แต่ก็ตก ตกบ่คัก
มันก็ตกเลย
ตกพอดีเห็นบ่
ค่ะ
บ่คืออยู่บ้านอูนำชัยมันโพดฝนโพดอยู่ทางพุ้นครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ ไปเบิ่งหม่องเฮาขุดมันกันนะ มื้อวานออนำโชคลงมาย่างเป็นพิธีอยู่เด้อครับ
มาขุดซอยอยู่เด้อ
มาขุดซอย แต่เพิ่นบ่ได้ขุดหรอกครับ มาย่างส่องเบิ่ง ขุดหลายบ่ได้ มันสิได้ออกมื้อวานแหละครับ นี่แหละครับ ก็ได้เคิ่งลงไปแล้ว ถ้ามื้อนี้บ่แม่นวันศีล
แล้ว
แล้วเลยครับ ไฮ่นี่ เอาตรงๆ เลย 3 วันเนาะ ออนำโชค
ค่ะ
ถ้าเอาอีหลีก็คือ 2 มื้อแล้ว เอาแบบชิวๆ 3 มื้อครับผม แต่ว่ามื้อที่ 3 วันศีลใหญ่ก็เลยบ่แล้ว นี่แหละครับ ลงไปนี่เรียบร้อยหมดแล้วล่ะครับท่านผู้ชม แล้วก็เหลือไฮ่ทางล่างพุ้น มื้อเดียวก็แล้วครับ เพราะว่าเป็นไฮ่ยาวครับผม เคยเฮ็ดอยู่หั่นแล้ว เหลือบ่กี่คลองก็เสร็จ นี่แหละครับ เฮ็ดหม่องนี้แล้วก็ลงไปไฮ่ข้างล่าง อันนี้ก็ของพ่อลุงออมนำโชคครับ 10 กว่าไร่พุ้นนี่เนาะ ออมนำโชค
ค่ะ
เพราะว่าให้เอฟซีเบิ่งแต่หม่องนี้มันก็สิน้อยไป
แดดออกแล้วบาด
พุ้นนะ มันลงไปพุ้นแล้วครับท่านผู้ชม พาออมนำโชคมาบัดใดแดดออกแล้วครับ ปกติครับ พุ้นนะครับ เกิดดอกเกิดหัว โอ้ งามอยู่เนาะ ออมนำโชค
ค่ะ มันกำลังเกิด
มันกำลังเกิด อันนี้เพิ่นใช้รถไถเดินตามขุดร่องมันบ่เนี่ย เรียกว่าใช้รถไถเลย
รถไถนั่นแหละ
โอ้
นั่งปลูกเอาหรือเปล่า
บ่แม่น หมายถึงแบบว่าเฮาอั่นร่องมันนี่แหม
ก็รถไถเรานั่นแหละ รถไถสูง
แต่ของเฮาเฮ็ดบ่ได้แม่นบ่
อันใด
ต้องใช้รถไถเดินตามอย่างเดียว ตอนที่แบบขูดร่องไป มันเฮ็ดบ่ได้ มันบ่มีหม่องลงครับท่านผู้ชม หม่องนี้มันสะดวกจักหน่อย นี่แหละครับก็ใกล้แล้วไปแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ใกล้สิได้กลับบ้าน ก็สิได้กลับบ้าน เพราะว่าอยู่บ้านผมมันใกล้โรงพยาบาลพยาบาล เอ้ย มันใกล้โรงพยาบาลไชยวานครับผม นี่แหละครับ
คือเว้าผิดจั่งซั้นล่ะบัดนี้
เว้าผิดพลาดล้วนไปแน่แหละครับท่านผู้ชม เอานำโชค ยู้รถเขาแอบๆจักหน่อยแหน่ รถอีแตนเพิ่นมาแล้ว
เจ้า มันทางมันอันนี้อยู่ แอบสุดแล้วนี่
นี่แหละครับ ทางลงไปท่งไฮ่ท่งนา ออมนำโชคมาขุดจักเทื่อบ่นำหมู่นี่
บ่เคยมาขุดของพ่อลุง
บ่เคยมาขุด เคยแต่ขุดของเจ้าของติ
ค่ะ
นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม กับต้นหมากบกนี่แหละครับผม โอ้ เขาเจ้าไปนาดีเนาะ ออนำโชค
แม่น
เอา มาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ นี่แหละครับ เกินหัวม่วนได้จักคราว มาดูตัวเลขครับผม พ่อลึกลับ วิ่งบนล่างวันที่ 1 ตุลาคม 68 ครับ 0 กับ 5 เท่านั้นครับผม นี่แหละครับ ฝากติดตามให้ในเด้อครับผม คลิปแรกพ่อลึกลับ เดี๋ยวคลิปที่ 2 สิไปตามเลขไทยรัฐ ล็อกไทยรัฐครับผม เลขล็อกไทยรัฐ นี่แหละครับ งวดว่างหันเข้า 58 แล้วก็ 646 ตรงๆเลย เดี๋ยวมีงวดเก่าให้ FC พร้อมเด้อครับ อู๋นำไชยเพิ่งตามเป็นงวดแรก นี่แหละครับ ฝากติดตามให้ทั้งสองคลิปนี้เด้อครับ เช้านี้ลงไปซะก่อนสองคลิปเด้อครับ นี่แหละครับ พ่อลึกลับ วันที่ 1 ตุลาคม 68 ครับ ออนำโชคมักตัวใดแน่นี่
มักศูนย์
มักศูนย์ <laughs> ศูนย์แล้วดิเนาะ
มักศูนย์ค่ะ
เอา ไปใส่ละบาดนี้ มันสิบ่เหยียบมันเฮาเด้บาดนี้
เฮ้ย เหยียบมันไปแล้ว
ไปแม่ออมนำโชค แล่นนำก้นแม่ออม
เอา โดดข้ามห้องบ่ได้ สมน้ำหน้า แล่นไปหยังหั่น
โอ้ย เสียหญ้าไว้อย่างดี โอ้ย แสดงว่ามีแต่ฮอยหมาตัวนี้เนาะ ขึ้นไปนี่
มีแต่ฮอยหมา
เสื่อยเลย มันจากอยู่หัวดีๆ หมายำหมดแล้วครับท่านผู้ชม ป๊าด ท้องออมนำโชคนี่ ตื่นขึ้นมาแก่นโคโลเลยเด้อครับท่านผู้ชม แก่นบักคักเลย
ลูกโป่ง
เจ็บบ่
บ่
บายไปบายมาก็คันแข้วหมดแล้วครับ
เอา ขี้โพ อูใส่กัน
ท้อง ท้องใหญ่ขนาด
งาน
ลางเทื่อกัน คือยังศอกนี่เนาะ
ค่ะ
แหลมๆขึ้นมา
เอา โอ้ เขาก็พลิกตัวเนาะ
ฟันศอกด้วยเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นครับผม ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยังลุ้นอีกบ่
ยังลุ้นครับผม
หมอว่าผู้ชาย
ออนำโชคฝันว่าจังใดมื้อคืน
ฝันว่าออกลูกตัว
ฝันว่าออกลูก
คิดหลายเนาะ
คิดหลาย เป็นผู้ชายหรือแม่หญิง
ผู้ชายนะมั้ง บ่เห็นอันนั้น
บ่เห็นอวัยวะครับท่านผู้ชม ก็เลยคิดบ่ออกว่าเป็นผู้ชายหรือแม่หญิง แต่ความรู้สึกว่าเป็นผู้ชาย
ค่ะ
นั่นแหละครับ เดี๋ยวรอเบิ่งมื้อออกนำกันครับท่านผู้ชม ใกล้จะออกแล้ว แม่มารครับผม
พ่อมาร
แม่มาร นี่แหละครับ ใกล้จะเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วครับ แม่มารในวันนี้ แม่ลูกอ่อนวันหน้า นี่แหละครับท่านผู้ชม
คือหมา
เอาแคปหน้าจอพ่อลึกลับได้เลยครับ 1 ตุลาคม 68 ครับ วิ่งบนล่างครับผม พ่อเพิ่นให้ชุดวิ่งมาก่อนครับ เดี๋ยวชุดจับคู่จะมาอีกทีหนึ่งครับผม วิ่งบนล่าง 0 กับ 5 เม็ดเดียว ออมนำโชคมัก 0 ครับ งวดนี้ 0 บ่อย แม่นบ่
แม่น 0 ให้อูนำชัย
5 กับ 0 ก็ตรงกับป้ายทะเบียนอูนำชัยอีกแล้วครับผม นี่แหละครับ 50 โอ้ หมู่บ้านก็ตรง 40 04 ไปแล้ว เลขแนวทางพ่อสกลนคร งวดนี้พ่อลึกลับตรงกับป้ายทะเบียนอูนำชัยอีกแล้ว อย่าว่าเด้อสิออกป้ายทะเบียนอูนำชัย 50 04 อีกแล้ว หรือว่าจะออกตัว 54 นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งนำกันครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับผม พ่อลึกลับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม ท้ายคลิปนี้ครับ อูนำชัยก็ต้องขอบคุณพ่อลึกลับเด้อครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้เอฟซีทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆ มั่นๆ นำกันเด้อครับผม วันที่ 1 ตุลาคม 2568 นี้ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ